ลงมือ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิร์ดสุคู่สุคนสุหมองสุบอนสบายดีพี่ป้านาอา
ก้อยกุ้งพี่น้องเอ้ย
บ่ว่าลาวไทยเนาะหรือว่าต่างประเทศเข้ามาเบิ่งมาชม
สบายดีพี่น้อง
อันในช่วง
หาทางใด
บ่ายๆเนาะทุกคนเนาะ
สบายดี
พบกับเมนูเด็ด
บ่าย
อีกครั้ง
ทุกคน
แล้วบ่เดี๋ยวนี้12โมงแล้ว
พี่น้องเอ้ย มากินข้าวกับมัน โอ้ยก้อยกุ้งพี่น้อง เยอะแยะ กินกับผักคำเมก
เอาใช้ผู้นั้นนะสองคนนะไปใส่
ตำบักหุ่ง
ใช่ใช่สองคน
ดินน่ะ
อย่าว่าเด้อบ่หาน
นั่งนี่นั่งนี่ มาพี่น้อง กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
อ้าวยังจะเหลือร้อน
อย่าไปเลย
สวัสดีกล่องเลยนะคนหนึ่ง
อย่าไปคุณ
สบายดีพี่น้อง มา
กินข้าวนำกัน
กินข้าวสามัคคี
กินข้าวสมัคคี
นั่งสบดีๆที่อันนี้ค้าส่งเดินน่ะ
สบายดีพี่น้องสมัย Channel เด้อ
เข้าไปเบิ่งเข้าไปชมกันทุกคนเลย
กินตำพี่น้อง
อยากเรื่องๆไปถ่ายทางนั้น
มากินตำนำกัน
ไปยืนน้ำยา
ยูทูบเบอร์มายามเพื่อนก็เลยจัดเมนูเด็ดให้เพื่อนเลยเนาะเอาแบบเมื่อน้ำบ่ทันเลย
เอาแบบยูทูบเบอร์เมื่อนั้นบ่ทันพี่น้องเอ้ย
นี่มาพี่น้องคำใหญ่ๆ
มาเด้อเพื่อน
ยอด
ตัดเอง
ยามา
มา
มา
ซื้อมาสั่งลูก
กินข้าวเที่ยงสามัคคีเนาะเฮ้ยแซ่บ
ยังไงขอตูนเนี่ย
ป้าแลนขนาด
โอ้บ่ได้จับมือเดียวยืนยอมยอม
เป็นเมื่อบ่พอ อย่าง
อ้าวบ่ไปเอา
บ้านมันว่าเบิด
โอ้เพื่อนไป
ใช่แม่
มันได้ 3 นาทีเลยอย่าได้ไหม
เขาเย็นบ่
ป้าคือเอาเพชรแท้
มาได้ มาได้แบะ
เดี๋ยวมาแต่ว่า
มันบ่
มาเลยมาเด้อ
กินมา2,000เพราะว่าให้เราซื้อได้
กินข้าว
บอกว่าจะพิมพ์บ่ทันได้กดอัดคลิปอันนี้ฮะ
กินข้าว
มึงขายนั่นเลยค่ะ
ตำบักหุ่งเข้ากรุงเทพเลย
อัดแล้วนะฮะ
บอกลุงควัน
คืองามเถอะเว้ย
โอ้
เข้ากรุงเทพเลยคืองามแท้เพื่อนกินข้าว
อัดไป
มันใหญ่งานบ่
อัดไป
เล่นยังวะ
ตัวนี้แล้วนะนี่ตัวนี้
คือสิไง
เออ
ฮะ
ทำไม
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
แม่นมึงใส่เกิบหาเส้นบ่มันจังสูง
มาได้ทุกคนมากินข้าวแบบยามเที่ยงพี่น้องเอ้ย แบบแซ่บๆ
หลาย กินข้าวสามัคคี
กินข้าวก็ก้อยกุ้ง
มีแต่คนดังผม
คนดังไทยนี่
เขานางมวย
อมวย
ตั้งตากล้องในใครแน่แต่กินข้าวอิ่มเลย
เอมวย
แต่ตากล้องบ่ทันได้กินข้าวนึกว่าอื้อน้ำลายน้ำ
เดี๋ยวมาทางมาซื้อแถวเท้า หมอลำคอเข่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ
มื้อนี้ น้องมวยเพิ่นพามาเยี่ยมนะทุกคนเนาะมาเยี่ยมมันยามทาง
คอเข่ากัน
ด้าน ญาติทางโศกไส้ไปเลย ก็เลยจัดเมนูเด็ดให้กิน
บ้านแม่เฒ่าพี่น้อง
ไปหุ่นนะ
ไป
เราไปตอนเช้าตอนแรกเราจังมา
ตอนคืน
เดี๋ยวจะมือ
จนเบิด
โอ้ยตำแบบสะใจไปเลยเนาะ
กลัวมัน กินเลยแบบเหือแตกสะเลยนะ ตั้งใจขนาด
ใช้เขามือนั้นแล้ว
แล้วอย่างมันบ่พอค่ายาของเราสิไปกวดขึ้นอีกเด้
บ่ได้กินข้าวเช้าว่า ห่างทอกมาใส่กินของดี
จำมวยจนบ่ปาง
เราอยากมันบ่พอแล้วเราบ่ให้โอนเทื่อละน้อยเราว่า เอาเป็นงวดเอา
บ่ส่งสิเพชรกับเพชรเนาะ
ก้อยกุ้งก็แซ่บด้วยพี่น้องเอ้ย
มึงเห็นงานยังเขากรุงเทพ
แม่ละโลกกินเงิน
กินกับผักหยัง
คือสั่นแต่ว่า
ยังก็ เป็นยังคือสบายใจ
ว่าจับนั่นนี่บ่สั่น คือเก่า
พากันเงียบคักแล้วบัดนี้
พัน
เฮ็ดเวียกงานเดียวบ่พัน
อึดแนวเฮียนเฮียนก็เฮียนจับกล้อง
กินข้าว
บ่อีบ่คนหลังสวยให้อีวานไปหลังซอย
เอาโรย
มันใหญ่เบียบบ่ ใหญ่เดิมนะ
ยังเนี่ยสิหอดเดือนแล้วเด้
แล้วมีพาเพิ่มอันเขาอันปากเขาเอ้ยว่านั้นมาได้
สะพิมพ์พาเพิ่นเฮ็ดคำใหญ่ๆแล้วนะเฮ็ดคำน้อยแล้วสิบ่อิ่ม
ส่งอีวานไปให้เจเว่นดา
ไปอยู่ใช่ละบัดนี้
กระดาตอบแล้ว
ไปอยู่หาอาหารเมืองเก่าบ่
แซ่บแซ่บ
บ่ติม มันไปอยู่หาอาหารเมืองเก่าบ่
จ้างที่เดียวเลย
ห้า
ของ น้องทางไหนล่ะสิ น้องไม่ว่าเอาเป็นหนังได้ ขอบใจมากขึ้น มาได้ก่อน
เฮ็ดบัตรหมดแล้ว
เมนูเรียกน้ำลายไหลทุกคนเลย
บ่ได้ไล่แต่น้ำลาย
น้ำ
น้ำตาก็ไหล
น้ำตาก็ไหล
มันกินทุ่มกันแหละคือพอแต่ตำกับแกงมาใหม่นะ
จบเถิดจบเถิดหิวข้าว
โอ้คือลมปากอยู่บ่
บ่แม่นย้อนจ้อยกว่าเก่าหั้นบ่จังว่ารู้สึกว่าสิ
ข้าเพชร
ยังสิกินของดีเนาะขนาดกินแต่หมูยังบ่ปากว่าตี
เห็นนะเห็นแต่ซามวยเพิ่นกินนั่นตั้งแต่อาหารทะเลพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นมางัดตำบักหุ่งเพิ่นกินอาหารทะเล
อาหารบ้านเฮาเนาะ
เพิ่นมางัดตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
ไอ้ตื่นกินเขากับไอ้จู
ทำมาทำผิดดิ
ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งเต้น เปลี่ยนมา
อืม
เล็กงั้นพอดูมันนะลูก ได้ยังเราไปตลาดตัวไป
รู้สึกเกิด กับแนวกินให้เขาสั่ง
คันแม่นน่ะมีไมค์ติดก็
สั่งแล้วก็เบิดไปเนาะ
คือสิสะดวกกว่านี้เนาะทุกคนเนาะแต่ก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่า
เข้าบ่มา
เรายังงบประมาณยังบ่พอ มีงบมื้อใดจั่งสิไปซื้อไมค์มาให้ พี่ให้น้องแบบว่า
โอ้ยมีกระซื้อมา
อันนั้นเนาะ
มันบอก
มันจะสิละเอียดกว่านี้
ไม่ยังไม่จับกล่องไม่ยัง
อันไม่แบบนี้จะก็เสือเนี่ย
นั่งบินบินค่ะนั่งบ่ถนัด
กินผักก็คือกินทำไม
ตุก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 นะ แต่ไม่นะ
เอาเลยกินข้าวยำแล้วมันกินกับบ่กินเขากินกับนอน
แห้งอยาก
เออ
คนกินข้าวบ่แซ่บจังเบิ่งนะคือก็
ใครแต่ว่าทางบ้านโชคชัยเป็นทางปูนทุกคนเอ้ยถ้าเป็นทางแดงนี่โอ้ยเนาะ ใกล้ทางนั่นนี่
คือคุณเต็มเบิดอาหารค่ะ
ขี้ฝุ่นเต็มเบิด
เฮือนหลังนี้ก็ตั้งแต่ดินนั่นทางแดงจนว่าแดงหมดฝาเฮือน
ทราบบ่าวขวัญนั่นทางบ้านบ่าวขวัญเนาะทุกคนเนาะผู้ใด
คอยเกิดแล้วบ่ว่าไหนเฮือนหลังนี่คอยเกิดแล้วเนาะ
บ้านใกล้เฮือนนี่แหละ
เธอคือเงินร่างกาย
หักตั้งขึ้นอยู่เฮือนหลังนี่เขาเริ่มเขารู้จักควบนะ
ใหญ่เติบแล้ว
อืม
เอาแล้วหมางเฮ็ดใหม่สมบ่คือว่าบ่อนเก่า บ่อนเก่าแน่นอนใหม่ มันยังคือพอตั้งแต่ตอนบ่ทันใหญ่ พากันโดดเรียน
แกก็เป็นแต่บ่หลุด
แม่แม่
โดนสามขัน
แม่อยู่สมัย
สามขันแล้วก็สี่ขัน
โดดบักซ่านมันติ
ทีมแล้วก็ลูกเลย
สี่ขันแล้วก็ห้าขันทอนเก้าขันโดนบักซ่านมาแล้ว
ทำไมมีอะไรกระปูแล้ว ตีไม่บ่น
พากันม่วนเซยเพราะว่าโดดเรียน
ปกกระโพดก็เอาไปเห็ดอันนี้ยังลูกเสือบ่ เพื่อนอายุแต่ว่า
เนาะ
เสือมากระโพดอีแม่ดิเผิงคนน้อย
เอาไผก็เอามา
โอ้ยกูคนเอ่ยนอกเนอะ
ไอติมบักเพ่ง
แม่อยู่ไผสมัยทุกคนไปหาหยังเก็บขางมาเห็ดกินมื้อละพอได้โต
อืมอยากเบื่อ อยากโกโก้อีกเหรอ
ไปแม่น้องเดี๋ยวเขาจับแต่ละเป็นกระสอบ
สิว่าให้ฟังทุกคนแต่ยังหน่อยเนาะ แต่ก็อย่าหัวควันเด้ออันนี้ ลีดเขาหน่อยเอาไว้นะไพ่ก็เป็นแม่ขาว <laughs> เขาบ่มีทางเลือกทุกคนขอเป็นแม่แดง คิดอายได้ทุกคนเลยต้นเขาเผาส่วนนะ
บ่จักที่
แม่ยังกับเขาเป็นบ่เลยเนาะ
เออ พักลีเขาหน่อย
เป็นแม่ค้าบ่
เพิ่นบ่เป็นอัน เพิ่นบ่มีทางเพิ่นว่า
เดินทางมาไกลทุกคนมื้อนี้ก็ปล่อยลูกชายอยู่นำตากับยายเนาะทุกคนเนาะก่อนสิออกมาก็โอ้ยเห็นหน้าหลาซำแลมอยู่ลูกชายก็ได้
เอาอยู่แม่แดงมันคือยังไง
เฮาก็สิใกล้สิได้กลับกันนั่นแหละ พาน้องมวยขึ้นมา
หมวย
เล่น
ตัดนั่นนี่แล้วก็งัดด้วย
มาชม
ฮะเถอะ อันนี้ยังมีหา
บอกเลยว่าบ่าวเฒ่า
ลอง บ่าวด่าเป็นลองลบไปบ่าวด่าวันนี้
เดินตามรอยบ่าวเฒ่านะ
น้องมวยมาแทนที่จะแล้ววันนี้
เฮ็ดอะไรจังเหาะเด้
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องบ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ จั่งใดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญคือเก่าทุกคนเอ้ย พ้อกันโอกาสหน้า
ต้องสาวพิมพ์พาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ฝากไปเบิ่งไปชมสาวพิมพ์พาเพลินเนาะ แล้วก็
ต่อไม้ชาแนล
สาวไหม Channel ทุกคนเอ้ย
ขอขอบใจล่วงหน้า
พ้อกันโอกาสหน้าสบายด
สบายีดี